Mystery Ranch Rip Ruck 24 กระเป๋าเป้สไตล์ tactical ที่ปรับรูปแบบมาจากเป้ทางการทหาร เพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบสมบุกสมบันได้อย่างคล่องตัวครับ ช่องด้านหน้าออกแบบให้เปิดใช้งานได้อย่างรวดเร็ว โดยมือเพียงข้างเดียวด้วยระบบแม่เหล็ก ช่องเล็กด้านหน้า 2 ช่อง ฝาแม่เหล็กติดซิปคู่ ดึงเปิดง่ายๆในครั้งเดียว มี daisy chain สำหรับเกี่ยว carabiner หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ มีแถบ Velcro สำหรับติดแผ่นเครื่องหมาย ด้านบนมีแถบ MOLLE สำหรับติดอุปกรณ์เสริม หูหิ้วเสริมผ้าหนาแข็งแรง ช่องด้านหน้าเมื่อเปิดออกมาจะแบ่งเป็น 2 ช่องสำหรับใส่ของ และมีช่องซิปสำหรับแยกเก็บของได้อีก ช่องด้านหลังเปิดใช้งานได้กว้างโดยซิป 2 ทาง เคลือบกันน้ำแบ่งใช้งานได้ 5 ช่องดังนี้ ช่องหลักกว้างสำหรับใส่สัมภาระต่างๆ แถบผ้าเป็น Velcro สำหรับติดอุปกรณ์เสริมได้ ช่องใส่แท็บเล็ตหรือเอกสาร มีช่องใส่แล็ปท็อปโดยเฉพาะขนาด 15 นิ้ว และช่องแยกเก็บของอีก 2 ช่อง ด้านหลังบุนวมแข็งแรง รองรับการกระแทกและช่วยให้เป้อยู่ทรง ออกแบบให้พับงอได้เพื่อหยิบแล็ปท็อปได้ง่ายขึ้น สายสะพายหนานุ่มสะพายสบายได้ทั้งวัน มีสายรัดหน้าอกเพื่อความกระชับ มีสีสีให้เลือก สนใจสินค้าสามารถเข้าไปชมได้ที่ TANKstore สาขาเซ็นทรัลเวิลด์และสาขาเมกะบางนา